Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมลาบมาเกมนะครับกับผมลาบแล้วนะฮะก็วันนี้คอมอะไรกันบ้างพบชมกันเลยนะครับนะฮะ โหมดวันนี้นะครับ ก็ไม่ธรรมดาจริงนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ในชื่อของโหมด Deathmatch นะครับ นะฮะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมสร้างห้องเสร็จนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในการต่อสู้กันจริงๆกันเลยนะครับ ก็ กลับมานะครับกับล่าในเกมนะครับ ก็ผมมาแล้วครับกับนามของไซบอร์กนะครับ ที่ผมไม่เผลอ ลบอะไรบางอย่างทิ้งไปครับเพราะผมดึงขึ้นมานิดนึง ได้อรรถรสในการเล่นแบบมันมีมงนี่มันแบบมาในถามว่าทำไมมันหายากนะฮะเพราะว่า มันมาในช่วงตอนที่จะเข้ากาลิน่าซะอีกนะครับนะฮะจะซื้อในช่วงตอนโปรโมชั่นจริงๆนะฮะ ถามว่ามันเท่ไหมครับตามที่เห็นนะฮะ อยากให้ถามไทยครับมัน คอมโบดีจริงๆนะครับ ท่าก็ดีด้วยนะฮะ โซโล่โซโล่จากการที่โซโล่อย่าตุยอย่าโซโล่โซโล่ ไม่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 มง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  มังมังอะอะ มัง โอ้เย่ นะครับผมก็จะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้ผมเอามาแค่เอาหนุกนะฮะ เอามาแค่เอาหนุกนะครับวันนี้ผมจะที่หนึ่งให้ได้นะครับในคลิปนี้ นะครับ แล้วมงเหรอมงเหรอผมรู้จักมันตกยุคของมึงไปแล้วรู้ไหมตกยุคมึงไปแล้ว มันเคาน์เตอร์ของเขา หมดมงโอ้ มันเก็บ เตะยาวโอ้แป๊วโอ้ โอ้ ไม่นะครับ แฮมมันพยายามนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะมี เลือดเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมก็ได้เขาได้ว่ามันต้องมี ริวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่งคนไฟ วัดดาวโอ้โหเพิ่งเคยเห็น มันเล่นตั้งแต่นี้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นโอ้ โอ้ไม่ใหญ่โอ้ตกแล้วโคลอเซียนี่ฮะตกแบบ ทีนี้จุกนะฮะ ผมจะถามว่าอีดาวนี่มาจากไหนนะฮะ ดูท่าทางโหดชิมๆเลยตกอีกแล้วโอ้ ตายไปแล้วนะฮะ2 รอบแล้วนะครับผม โอ้เย่ ผมเบื่อไอ้เจ้าอเมริกาฟุตบอลจริงๆเลย ชักมองเจอโจทย์ มันชื่อมงมังนะเรียกมงนั่นแหละติดปากที่จริงก็คงจะเป็นมังอะฮะมังที่แปลว่าพระนะฮะ หรือว่าอ่านว่ามงเอามังอะไร ผมนี่เป็นคน ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะฮะบอกจริง ซึ่งเกรดที่ผมออกมาล่าสุดเนี่ยฮะ 1.5 นะฮะแต่ยังดีไม่ติดศูนย์นะครับ ผมชอบเลข ไออเมริกันก็พุ่งมาจากไหนผมก็ต้องไปคิวต่อกวนบ้างแล้ว นี่ มันเอาอีกแล้วเอาแล้วย่าโอ้ว่าแล้ว โอ้ย นะครับไม่นะจุดไหมอ่ะจุดไหม นี่ยิงแม่ง ลงมาแล้วหนึ่ง ที่สองเหรอไม่ได้นะที่หนึ่งสินี่แน่แก้มือแก้มือ ที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งแล้วไงต่อมันทิ่มอย่างนั้นแหละไอ้ปีเตอร์แพน กูรู้ว่ามึงเป็นปีเตอร์แพนมึงไม่ต้องมาหวัดดี น่ารักแล้วนะฮะคิวได้2แล้ว3แล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้นับ แต่คิวหมวกไม่มีฮะตอนนี้เป็นปัญหาระดับชาติแล้วนะฮะ ผมต้องไปหาโดมาซะแล้วนะฮะ หาได้ตามร้านสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป โอ้ ปักตัวด่า ยิงตกเหวนั่นไงกูว่าแล้วคอมโบตำนานจริงๆตอนนี้ผมก็ยังอันดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าท่าทางผมต้องหา โจทย์ที่ทำให้ผมได้เลเวลของแต้มที่หนึ่งเพิ่มขึ้นนี่ไง เอาแพ้มันเนี่ยผมก็อดเลยนะฮะที่หนึ่ง อย่าวันนี้แดกอย่าวันนี้แดก โอ้ยเริ่มชักจะเบื่อตัวนี้ขึ้นมาแล้วสิ กลับมาที่หนึ่งแล้วตกเหวไปทั้งพวกคุณ เอานี่ไปกินส่งพันกูไปส่งพันกูไป มังจ๋าฉันขอกระทาหน่อย ฉันไม่เคยหยิบนายมาเล่นเลยนะแต่ว่าผมก็พอรู้ข่าวนะมันใช่ยังไงอ้าว ก็มันช่วง open beta ช่วงเขา Garena ใหม่ๆผมไม่สัมผัสมันเลยนะฮะ ห่างหายมาเนิ่นนานนะครับเกมนี้มันยังตกอีกไหลครับไหล เฮ้ยพระ โอ้โหพระเอาไปดับบารมีหน่อย ฆ่ามาแล้ว4 ตัว ที่หนึ่งเนี่ยคงคนผมอยู่นะครับ เอาแล้ว ถึงผมจะรักใครไปบ้างครับผมก็ไม่สน ทำไมไม่กวาดมันโหดจังวะ สวัสดีผมทำไม ส่งคนคูไปส่งคนคูไป5 คิวแล้ว6 คิวแล้ว เหือตามกินนี้ผมห่วยมาก นึกจะแรกนะครับ โดน skill ไฟเผากดใช้ท่าสี่ชุดนะ มันเอาอีกแล้วโอ้อย่าไม่ ตกไปตายเลย นะครับ6 คิว6 ตาย 4นะครับ เอ้ย ช่างยากเย็นในขนาดนี้ ข้าไอ้พวกแกนี่มันช่างยากเย็นในขนาดนี้ ยิงแม่งเอา skill หมดโอ้ no ไม่นะครับ ไม่นะครับเอานี่ไปกินครับ โอ้ยด็อกกาบี้โอ้ไม่พอสะใจจริงโอ้โห โดน skill เว้ยจัดไปครับโอ้โหมันฟัดโอ้โหมันโดน ดับ3ไม่ ผมต้องดับ1สิตอนนี้ ผมต้องอันดับ1สิ ผมต้องอันดับ1ดิโถ ดับ2ดับ2ผมมีเวล เนื้อหมู ไม่นะผมจะอันดับ2นะ ไม่ที่หนึ่งโอ้ยที่หนึ่งว้ายว้ายที่หนึ่งว้าวโอ้ยที่หนึ่งหนึ่งว้ายที่หนึ่งครับโอ้ท่านผู้ชมครับวิน10 ครั้งชนะไป จะหายใจคว่ำนะฮะ เกือบตายครับผม ลุ้นแทบตายนะครับโอ้ รู้สึกไหมนะฮะเอาเป็นว่าผมขอสรุปนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะฮะ นะครับ ครับผมกลับมาแล้วครับกับผมล่าไมเกมนะฮะก็จะสรุปให้คร่าวให้ฟังนะครับก็คือเมื่อฆ่าคนอ่ะคุณอ่ะจะได้ HP เพิ่มขึ้นนะฮะกับ skill ทำให้มี combo ได้สูงฮะยิ่งเราอยู่นานเท่าไหร่ครับ ในการเลื่อน HP นะฮะสมมติว่าเราฆ่าคนไปสัก5คนเนี่ยเราฆ่าอีกคนนึงอ่ะ HP แต้มในการเพิ่ม HP จะขึ้นน้อยลงนะฮะก็เป็นว่าก็บอกได้แค่นี้แหละครับผม นะฮะหัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับการชนะได้ครับต้องที่1นะครับที่2ที่3ที่4นะฮะก็มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะก็เป็นว่า มีใครเป็นไก่ก็หลอยๆไปกันนะฮะหรือว่าสู้แบบตัวตัวนะฮะอย่าให้ใครด่ากันนะฮะก็ ขอให้โชคดีมีความสุขนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ กดใต้คลิปเลยส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย